สวัสดีครับผมโก้นะครับจาก DashcamThailand นะครับวันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวงานติดตั้งนะครับจอ Android กับ Toyota Camry ปี 2016 นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกรุ่นตัว Performance นะครับสเปคแรงเลยนะครับตัวนี้ 2 CPU 8 Core นะครับ CPU 7862 นะครับเร็วมากนะครับในการใช้งานนะครับใส่จิม 4G ได้นะครับ Wi-Fi รองรับ 5G นะครับดาวน์โหลดได้เร็วนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดู Performance กันก่อนนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราเคลียร์แอปทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube ดูนะครับว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับลองจับเวลาดูนะว่าเร็วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเอา Google Map ด้วย อันนี้คือประสิทธิภาพของตัว CPU 8 Core นะครับของที่ร้านนะฮะ การใช้งานอื่นๆนะครับ Bluetooth นะครับฟังวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้มี DSP นะครับสามารถที่จะปรับแต่งเสียงตามใจชอบนะครับ เลือกได้นะครับเลือกตำแหน่งนะครับเลือก เพิ่มเบสนะครับหรือจะเพิ่มเสียงแหลมนะฮะ สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับความละเอียดจอเป็นจอ QLED นะครับความละเอียด 1280x720 นะฮะรุ่นนี้เป็น HD เลยนะครับ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay ด้วยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง เสียบจากช่องนี้ให้ดู ฟ้าสักครู่นะฮะ อ๋อมันไม่ได้แฮะ เดี๋ยวสักครู่นะเพื่อนผมต้อง มันใช้โทรศัพท์ ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับถ่ายวิดีโอไปด้วยเดี๋ยวลองดูถ้าตัดเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่นะครับวิธีการใช้งาน Apple CarPlay นะครับเสียบสายนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รอมัน Active สักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับตัว Apple CarPlay นะเดี๋ยวเราจะสลับตรงนี้ไปไว้อยู่ฝั่งนี้นะครับให้เป็นรถพวงมาลัยขวานะครับสามารถใช้งานนะครับเปิดฟังเพลงต่างๆได้นะครับตามใจชอบนะฮะตัวนี้เดี๋ยวลองดู โอเคเดี๋ยวมาต่อกันครับเมื่อกี้นะครับพอไปเปิดเพลงแล้วมันก็เด้งออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปหน้าปกติกันนะครับอันนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ Google Map เผื่อตัว Apple CarPlay เผื่อใครใช้ Apple แล้วก็ชอบ interface หน้าตาแบบนี้นะครับ ลบแอปก่อนนะครับ ตัว แอปอื่นๆนะครับเราสามารถที่จะลงได้จากตัว Google Play Store นะครับชอบแอปไหนอยากลงอะไรนะครับเกมก็ลงเล่นได้นะครับตัวนี้นะเผื่อบางที อยากจะเล่นนู่นนี่นั่นระหว่างรอนะครับ ก็ใช้งานอื่นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ YouTube มาลองเปิดเพลงสักนิดหน่อย อันดูนะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้ CPU แบบมี DSP นะครับ โอเคเท่านี้พอนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดู อันนี้กล้องถอยนะครับเพื่อลูกค้าเลือกกล้องถอยด้วยนะครับ เราก็ติดตั้งกล้องถอยให้เป็นความละเอียด 720p นะครับ AHD นะฮะตัวนี้คมชัดทีเดียว โอเค งั้นเรียบร้อยนะครับสำหรับงานติดตั้งนะครับ ตัว Camry ปี 2016 นะครับ ใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้ยังไม่จบ ลูกค้าเลือกติดตั้ง Transcend Drive Pro 10 ด้วยนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ อยากได้กล้องตัวเล็กๆนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ เรายังไม่จบกันนะครับสำหรับ ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวกล้อง Transcend Drive Pro นะครับ มันเป็นกล้องที่ใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจอ Android นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป มันเอามาใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือเราเชื่อมต่อกับตัวกล้องด้านบนเรียบร้อยแล้วนะผ่าน Wi-Fi นะ เราก็ไปเปิดแอป มันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเล่นตัวภาพสดนะครับ ได้จากนี้เลยนะเนี่ยดู response นะเร็วมากเลยนะครับ ตัวนี้รองรับความถี่5 กิกนะครับเราไปดูไฟล์ย้อนหลัง นะครับ ที่อยู่ในนี้กดดูได้นะครับ แบบนี้ นี่ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่ใช้จอ Android นะครับ แล้วก็มีกล้องติดยนต์ที่รองรับ Wi-Fi นะฮะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ มาดูได้แบบนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ติดตั้งจอ Android จากเรานะครับ ความละเอียด จอเป็น HD อย่างนี้นะครับ ภาพจะคมชัดดีทีเดียวเลยนะครับ โอเค งั้นนี้ก็จบจริง ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวอัปเดตไปที ขอบคุณครับ